ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นผู้เข้าแข่งขันนะครับ ที่จะส่งในส่วนของผลงานนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันเมืองเพชรบุรี เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับก็ชื่อว่าไอศครีมน้ำตาลโตนดนะครับเสิร์ฟกับคาราเมลโตนดนะครับที่เป็น salted caramel อ่ะขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของ salted caramel โตนดก่อน โดยส่วนผสมหลักเลยคือ เราใช้น้ำตาล เมืองเพชรขาดไม่ได้เลยคือเกลือนะครับเมืองเพชรเกลือบ้านแหลม หลังจากนั้นผมก็จะทำเลยครับก็คือการเปิดไฟ นะครับแต่เวลาใช้ไฟนะครับอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าสูตรนี้นะครับเป็นคาราเมลที่ผมไม่ใส่น้ำดังนั้นมันอาจจะเสี่ยงเรื่องของไหม้ได้ น้ำตาลจะเริ่มละลายนะครับอ่ะพอน้ำตาลละลายนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของ เนยลงไปนะครับอ่ะทีนี้ใส่เนยนะครับ ใส่เนยลงไปก่อนนะขั้นต่อไปคือเนย อ่ะหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมลงไปนะครับ เนยก็ละลายนะครับ อ่าดูนะครับ ดูนะครับ สีคาราเมลคือสวยมาก สีน้ำตาลโตนดนะครับ อันนี้คาราเมลโตนดนะครับ สวยมากครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำตัวในส่วนของไอศครีมนะครับ ซึ่งตัวไอศครีมเนี่ยอย่างที่บอกเนาะก็มีส่วนผสมของกะทินะครับ ซึ่งเราใช้กะทิสดด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือน้ำตาลโตนด โดยที่เราจะเอาน้ำตาลโตนดใส่ลงไปในหม้อที่มีกะทินะครับ อ่านะครับ เราคนให้น้ำตาลละลายนะครับ เราไม่เปิดให้เดือดนะครับ เราใช้ การอุ่น อ่า หลังจากที่ละลายแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปหยุดอุณหภูมิในส่วนของไอซ์บาร์ก็คืออ่าถังน้ำแข็ง ซึ่งการปั่นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย อ่า หลังจากที่เราได้ไอศกรีมนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ เราก็จะมาทำการประกอบนะครับ เราจะมาประกอบนะครับไอศกรีมกันเนาะ แล้วก็วางลงไป อ่า หลังจากที่เอาเราเอาในส่วนของในส่วนของ crumble วางนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นไอศครีมเนาะ ซึ่งปาดเป็นในส่วนของลูกรักบี้สวยๆนะครับ มาดูกัน อ่ะ แล้วก็วางไอศครีมลงไปนะครับ อ่า salted caramel โตนดตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่ลงไปเนาะ อ่า ให้ไหลนะครับ นิดเดียว แล้วก็ที่สำคัญเลยคือลูกตาลโตนดอ่อนนะครับ สุดท้ายเลย ดอกไม้นะครับ ประดับให้สวยนะครับ ให้ดูน่ากิน อันนี้เป็นดอกไม้กินได้นะครับ เป็นดอกไม้กินได้นะครับ เมนูนี้นะครับที่ผมอยากนำเสนอนะครับ ก็คือไอศครีมน้ำตาลโตนดนะครับ เสิร์ฟคู่กับ crumble เกลือ แล้วก็ในส่วนของคาราเมลโตนดนะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำมาเสนอในวันนี้นะครับ